สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลก และประวัติศาสตร์ไทยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าซากเมืองโบราณที่เราเห็นกันในภาคอีสานเนี่ย เบื้องหลังกำแพงอิฐเก่าๆพวกนั้น อาจจะซ่อนเรื่องราวความรักที่ดราม่ายิ่งกว่าละครเอาไว้ก็ได้
อืม ใช่เลยครับ
เป็นเรื่องของความรักต้องห้ามระหว่างเจ้าชายกับเจ้าหญิง ที่มันบานปลายไปจนถึงขั้นเป็นสงครามล้างเมืองกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องราวของเมืองโบราณแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ชื่อว่าเมืองฟ้าแดดสงยางค่ะ
ครับ ซึ่งเรื่องนี้มันน่าสนใจมาก ตรงที่เรามีข้อมูลอยู่สองชุดใหญ่ ๆ ที่ดูเหมือนจะเล่าเรื่องไปคนละทางกันเลย
คนละทางเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ชุดแรกก็คือตำนานพื้นบ้านที่เล่าต่อๆกันมาแบบดูเดือดเลือดพล่านเลยนะ กับอีกชุดหนึ่งก็คือหลักฐานทางโบราณคดีจริง ๆ ที่ทางกรมศิลปากรเขาขุดค้นเจอนะครับ
อ๋อ
ซึ่งมันก็เลยเป็นโจทย์ให้เราต้องมาคลี่คลายกันในวันนี้แหละครับว่า ตกลงแล้วเรื่องจริงของเมืองนี้มันเป็นแบบไหนกันแน่
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องเล่าสุดดราม่าก่อนเลยดีกว่าค่ะ ตำนานรักรบของเมืองฟ้าแดดสงยาง เปิดฉากมาที่กษัตริย์หนุ่มแห่งเมืองเชียงโสม มีพระนามว่าพญาจันทราช
ครับ เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ครับ วันหนึ่งเนี่ยพญาจันทราชท่านออกไปล่าสัตว์ในป่า แล้วไปเจอกวางทองตัวหนึ่งเข้า สวยงามมาก
กวางทอง
ใช่ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยตำนานบอกว่าเป็นพระอินทร์แปลงกายมาเพื่อรอโดยเฉพาะเลย
อ๋อ มีเบื้องหลัง
ครับ ด้วยความที่อยากได้มาก ก็เลยควบม้าตามกวางตัวนั้นไปเรื่อยๆ จนหลงเข้าไปในป่าลึก พลัดกับกองทัพของตัวเองไปเลยครับ
แล้วก็ไปโผล่ที่เมืองฟ้าแดดสงยาง
ถูกต้องครับ ไปโผล่ที่ชายแดนเมืองเขาพอดี และเหมือนโชคชะตากำหนดไว้เลย ที่นั่นท่านก็ได้ยินกิตติศัพท์ความงามของเจ้าหญิง นางฟ้าหยาด
ธิดาของกษัตริย์พญาฟ้าแดดแห่งเมืองฟ้าแดดสงยางนั่นเอง
ใช่ครับ ชาวบ้านเขาลือกันว่างามหยดย้อยจริง ๆ พญาฟ้าแดดผู้เป็นพ่อก็ห่วงมาก ถึงขนาดสร้างปราสาทให้อยู่กลางน้ำเลยทีเดียว
โห ห่วงขนาดนั้นเลย
แต่ความรักมันห้ามกันไม่ได้ครับ พอได้ยินแค่นั้นพญาจันทราชก็เกิดความหลงไหลขึ้นมาทันทีเลย ถึงกับไปบนบานกับพระอินทร์ให้ช่วย
แล้วพระอินทร์ก็ช่วยจริง ๆ ด้วย
แน่นอนครับ จัดให้ตามแผนเลยพญาจันทราชเลยลักลอบเข้าไปในปราสาทกลางน้ำจนได้เจอกับนางฟ้าหยาดแล้วก็เอ่อลักลอบได้เสียกันอย่างลับๆครับ
โอ้โห เริ่มเรื่องก็ร้อนแรงเลยนะคะ
แล้วเรื่องมันแดงขึ้นมาได้ยังไงครับ
ก็เพราะว่านางฟ้าหยาดเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมานะดิครับ
อ้าว
พอเป็นแบบนี้พญาจันทราชเลยต้องรีบกลับเมืองตัวเอง เพื่อไปจัดขบวนขันหมากมาสู่ขอให้มันเป็นเรื่องเป็นราวตามประเพณี
แต่ดูเหมือนจะไม่ราบรื่นใช่ไหมครับ
ไม่เลยครับ เพราะพอพญาฟ้าแดดรู้เรื่องทั้งหมดเข้า ก็ทรงกริ้วมาก โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย ที่ลูกสาวโดนล่วงเกินไปก่อนแบบนี้ ถือว่าเสียเกียรติอย่างรุนแรง
ก็เลยปฏิเสธไป
ปฏิเสธแบบไม่ใยดีเลยครับ จุดแตกหักมันเลยอยู่ตรงนี้แหละ พอสู้ขอดีๆไม่ได้ ก็เลยต้องใช้กำลังเข้าสู้
ใช่เลยครับพญาจันทราชก็โกรธมากเหมือนกัน เลยยกทัพมาตีเมืองฟ้าแดดเลย เพื่อจะชิงตัวนางฟ้าหยาดให้ได้
แล้วผลเป็นยังไงคะ
เรื่องมันกลับตาลปัตรครับ กลายเป็นว่าทัพของพญาจันทราชพ่ายแพ้ยับเยิน แล้วที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ ตัวพญาจันทราชเอง ถูกพญาฟ้าแดดสังหารในสนามรบด้วยพระหัตถ์ของพญาฟ้าแดดเองเลย
พ่อตากับลูกเขยต้องมาสู้กันเองจนตายไปข้างหนึ่ง โศกนาฏกรรมจริง ๆ ค่ะ แล้วนางฟ้าหยาดล่ะคะ
พอรู้ว่าสามีสิ้นพระชน นางฟ้าหยาดก็เสียใจมากจนตรอมใจสิ้นพระชนตามกันไปอีกคน
โอ้โห
กลายเป็นโศกนาฏกรรมซ้อนโศกนาฏกรรมเลยครับพญาฟ้าแดดเองก็เสียพระทัยมาก ที่เรื่องมันลงเอยแบบนี้ สุดท้ายก็เลยจัดพิธีศพให้ทั้งสองคนอย่างสมเกียรติ แล้วก็สร้างเจดีย์เพื่อบรรจุอัฐิของทั้งคู่ไว้ด้วยกัน
ฟังดูเหมือนเรื่องจะจบเศร้าๆ แค่นี้ แต่เหมือนที่เกริ่นไว้ว่ามันยังไม่จบ
ยังครับ นี่ยังเป็นแค่ครึ่งแรกของเรื่องเท่านั้น เพราะมันมีภาคต่อของการล้างแค้นตามมาอีก
การล้างแค้น
ครับ เรื่องคือพอพญาจันทราชสิ้นพระชนไปแล้วเนี่ยพญาธรรม ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆ ก็ขึ้นครองเมืองเชียงสมต่อ พร้อมกับความแค้นที่สุมอยู่ในอกเลยครับ
รอวันเอาคืนว่างั้นเถอะค่ะ
ถูกต้องเลยครับพญาธรรมใช้เวลานานถึง หก ปี ในการซ่องสุมกำลังพล ไปสร้างพันธมิตรกับเมืองต่างๆ ทั้งเมืองเมง เมืองม่าน เมืองเขมร เพื่อสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุด
แล้วก็ยกทัพกลับมาถล่มเมืองฟ้าแดดสงยางอีกครั้ง
ใช่ครับ เพื่อล้างแค้นให้พี่ชาย
แล้วครั้งนี้ผลเป็นยังไงคะ
ครั้งนี้เมืองฟ้าแดดต้านไม่ไหวแล้วครับ กองทัพของพญาธรรมใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า สุดท้ายเมืองก็แตก
แตกเลยเหรอคะ
ครับพญาฟ้าแดดกับโอรสอีกองค์คือเจ้าฟ้าระงึมก็สิ้นพระชนในสนามรบ และนั่นแหละครับ คือจุดจบของเมืองฟ้าแดดสงยางในตำนาน ก็คือถูกทำลายล้างจนสิ้นซากไปเลย
โห เป็นเรื่องที่ครบรสจริง ๆ นะคะ ทั้งรัก ทั้งรบ ความแค้นข้ามรุ่น จนนำไปสู่การล่มสลายของเมือง คำถามสำคัญก็คือ แล้วพอไปขุดค้นกันจริง ๆ หลักฐานใต้ดินมันเล่าเรื่องเดียวกันกับตำนานสุดเดือดนี้หรือเปล่าคะ
นี่แหละครับ คือจุดที่มันพลิกเลย เพราะสิ่งที่นักโบราณคดีเจอมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ชี้ว่าเมืองถูกทำลายล้างในสงครามครั้งเดียวแบบในตำนานเลยแม้แต่น้อย
อ้าว แล้วของจริงมันเป็นยังไงคะ ตัวเมืองที่ขุดเจอนี้หน้าตาเป็นแบบไหน
เมืองโบราณฟ้าแดดสงยาง ตัวจริงตั้งอยู่ที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อยู่ตรงที่ราบลุ่มน้ำเปล่า ที่น่าสนใจมากๆ คือผังเมืองครับ มีคูน้ำคันดินล้อมรอบถึงสองชั้น แล้วรูปร่างของเมืองมันแปลกมาก คือเป็นทรงคล้ายๆ กับใบเสมาที่วางนอนอยู่กับพื้น
เดี๋ยวสิคะ ผังเมืองรูปใบเสมานี่นึกภาพไม่ค่อยออกเลย มันคือเป็นรูปหยดน้ำมนมนๆหรือรีรีๆเหมือนใบโพอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ คล้ายๆ รูปหยดน้ำหรือใบโพอย่างที่ว่าเลย
แปลกมาก ทำไมเขาถึงออกแบบเมืองเป็นรูปทรงนั้นคะ
ส่วนเหตุผลนี่ นักวิชาการก็ยังถกเถียงกันอยู่ครับ บ้างก็ว่าอาจจะเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนา หรืออาจจะเป็นการปรับรูปทรงไปตามลักษณะของภูมิประเทศ แต่ที่แน่ ๆ คือมันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ครับ แล้วใจกลางเมืองก็มีโบราณสถานที่สำคัญที่สุดตั้งอยู่ นั่นก็คือพระธาตุยาคู
พระธาตุยาคูนเนี่ย คือเจดีย์ที่ในตำนานบอกว่าสร้างเพื่อเก็บอัฐิของพญาจันทราชกับนางฟ้าหยาดหรือเปล่าคะ
ในตำนานอ้างว่าเป็นเจดีย์องค์นั้นแหละครับ แต่สิ่งที่นักโบราณคดีเจอ มันน่าทึ่งกว่านั้นอีก
ยังไงคะ
เพราะเจดีย์องค์นี้มันเหมือนกับการอ่านประวัติศาสตร์ซ้อนกันสามชั้นในที่เดียวเลย
สามชั้นเหรอคะ
ครับ ฐานล่างสุดเป็นศิลปะสมัยทวาราวดี ถัดขึ้นมาองค์เจดีย์เป็นทรงแปดเหลี่ยมแบบอยุธยา แล้วส่วนยอดสุดก็ถูกต่อเติมขึ้นมาใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ครับ
โอ้โห การสร้างทับกันสามยุคสมัยนี่มันทำให้เห็นภาพชัดเลยนะคะว่าเมืองนี้ไม่ได้หายไปไหน แต่ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
แสดงว่าก่อนยุคทวาราวดีที่เป็นฐานล่างสุดนั่น ที่ตรงนั้นเคยมีอะไรมาก่อนแล้วใช่ไหมครับ มันเริ่มต้นมาจากยุคไหนกันแน่
ๆ เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะจากการขุดค้นเราพบว่าที่นี่มีคนอยู่มานานกว่านั้นอีก เราแบ่งพัฒนาการของเมืองนี้ได้ถึง ห้า ยุคหลักๆ เลย
ห้ายุคเลย
ครับ ยุคแรกสุดคือยุคก่อนประวัติศาสตร์ ย้อนไปไกลถึงพุทธศตวรรษที่ สาม ถึง เจ็ด หรือประมาณ สองพัน กว่าปีก่อนนู่นเลย
นานมาก ใช่ครับ ที่นี่เคยเป็นชุมชนยุคเหล็กตอนปลายมาก่อน มีร่องรอยการถลุงเหล็ก มีเครื่องประดับสำริด
เหมือนพวกวัฒนธรรมบ้านเชียงอะไรแบบนั้นเลยเหรอคะ
ใช่เลย เราเจอภาชนะดินเผาลายเขียนสีแดง ที่มีลักษณะคล้ายกับของบ้านเชียงมาก แสดงว่าพื้นที่แถบนี้มีการตั้งถิ่นฐานมานานมากแล้ว ก่อนจะกลายเป็นเมืองใหญ่ซะอีก พอเข้ายุคที่สอง คือยุคประวัติศาสตร์ตอนต้น ราวพุทธศตวรรษที่เจ็ดถึงสิบสอง เทคโนโลยีก็เริ่มดีขึ้น มีการใช้แป้นหมุนปั้นภาชนะ แต่ที่เปลี่ยนไปชัดเจนมากคือความเชื่อเรื่องการทำศพครับ
เปลี่ยนไปยังไงคะ
จากที่เคยฝังทั้งร่าง ก็เปลี่ยนมาเป็นเผาก่อน แล้วเอากระดูกใส่ภาชนะดินเผาไปฝังแทน
การเปลี่ยนวิธีฝังศพนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายที่เปลี่ยนไป หรือมีคนกลุ่มใหม่ย้ายเข้ามาในพื้นที่หรือเปล่าคะ
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยครับ มันชี้ให้เห็นว่าสังคมเริ่มมีความซับซ้อนและความเชื่อที่เปลี่ยนไป ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ก็นำไปสู่ยุคที่ สาม ซึ่งเป็นยุคทองของเมืองฟ้าแดดสงยางเลย นั่นคือยุคทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบหก เยอะมากสำหรับเมืองโบราณในยุคนั้น
ค่ะ
แล้วก็เป็นช่วงที่รับอิทธิพลพุทธศาสนาเข้ามาเต็มๆ มีการสร้างวัดวาอาราม ศาสนสถานเต็มไปหมด และโบราณวัตถุที่เป็นเหมือน signature ของที่นี่ก็ถูกสร้างขึ้นในยุคนี้แหละครับ
ก็คือใบเสมาหินทรายที่พูดถึงตอนแรกนั่นเอง
ถูกต้องครับ ที่นี่เจอใบเสมาหินทรายเป็นร้อยๆแผ่นเลยครับ
เป็นร้อยแผ่นเลย
ครับ และไม่ใช่แค่หินปักเขตธรรมดาธรรมดานะครับ แต่บนใบเสมาทุกนี้มีการแกะสลักเป็นลวดลาย เป็นภาพเล่าเรื่องพุทธประวัติ ชาดกต่างๆ เหมือนเป็นหนังสือหินเลย
โอ้โห
แผ่นที่ดังที่สุดอาจจะเป็นภาพสลักพิมพาพิลาปที่เล่าตอนพระนางพิมพาโศกเศร้า ตอนนี้พระพุทธเจ้าเสด็จกลับมา เป็นงานศิลปะที่สื่ออารมณ์ได้สุดยอดมากครับ
แล้วในยุคทวารวดีนี่ เมืองฟ้าแดดสงยางได้ติดต่อกับอาณาจักรอื่นบ้างไหมคะ หรือว่าเป็นเมืองที่อยู่โดดเดี่ยว
ซึ่งเป็นศูนย์กลางของทวารวดีในภาคกลาง
อ๋อ มีการแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ครับ แต่การค้นพบที่พีคที่สุดคือ บนพระพิมพ์ดินเผาบางองค์ มีการจารึกตัวอักษรเอาไว้ด้วย พอเอาไปให้นักภาษาโบราณอ่าน กลับพบว่าเป็นภาษามอญโบราณ ใช้อักษรที่เรียกว่าอักษรหลังปัลลวะ
โห ภาษามอญโบราณเลยเหรอคะ นี่มันเหมือนเราได้ยินเสียงของคนเมื่อพันกว่าปีก่อนเลยนะเนี่ย แสดงว่าคนที่นี่ในยุคนั้นพูดภาษามอญกันเป็นหลักเหรอคะ
ถูกต้องครับ จารึกนั้นระบุข้อความว่าสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้ท่านปิญญะอุปัชฌายาจารย์ ซึ่งเป็นพระเถระผู้ใหญ่ นี่คือหลักฐานที่มัดตัวเลยว่า วัฒนธรรมทวารวดีที่นี่มีความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมมอญอย่างแยกไม่ออกเลย
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วหลังจากยุคทองของทวารวดีจบไป เมืองนี้เป็นยังไงต่อคะ ยังอยู่รอดไหม
ยังอยู่ครับ แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย พอเข้าสู่ยุคที่ สี่ คือยุคลพบุรี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ก็เริ่มได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมเขมรโบราณที่แผ่เข้ามา แล้วก็เข้าสู่ยุคสุดท้าย ที่มีหลักฐานชัดเจนคือยุคอยุธยา ในพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ก็ยังพบว่ามีคนอาศัยอยู่หนาแน่น มีการค้าขายกับจีนด้วยนะ เพราะเราเจอผู้เครื่องถ้วยจีนเยอะมาก
อ๋อ มีค้าขายกับต่างชาติด้วย
ครับ แล้วก็มีการสร้างเจดีย์แบบอยุธยาทับบนฐานทวารวดีเดิม ซึ่งก็คือพระธาตุยาคูที่เราเห็นกันนั่นแหละครับ
พอฟังแบบนี้แล้วมันคนละเรื่องกับตำนานเลยนะคะ ในตำนานคือเมืองถูกตีแตก ถูกทำลายล้างจนสิ้นซากในสงครามครั้งเดียว แต่หลักฐานที่ขุดเจอกลับบอกว่ามีคนอยู่ที่นี่มาตลอดเกือบ สองพัน ปี มีการเปลี่ยนแปลงรับวัฒนธรรมใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ ไม่เคยร้างเลย ตกลงมันยังไงกันแน่คะเนี่ย
นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย
ค่ะ
ตำนานอาจจะไม่ใช่การบันทึกประวัติศาสตร์แบบตรงไปตรงมา แต่เป็นเหมือนความทรงจำหรือคำอธิบายของคนรุ่นหลัง ที่พยายามจะทำความเข้าใจซากเมืองโบราณที่ยิ่งใหญ่ที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า
อ่าฮะหมายความว่าคนยุคหลังๆ ไปเจอซากกำแพงเมืองใหญ่ๆ เจดีย์เก่าๆ แล้วก็เกิดคำถามว่าที่นี่มันเคยเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงกลายเป็นเมืองร้างที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ แล้วคำตอบที่มันทรงพลัง น่าจดจำและอธิบายความยิ่งใหญ่ และความพินาศได้ดีที่สุด ก็คือเรื่องราวโศกนาฏกรรมความรัก การหักหลังและสงครามล้างแค้น
จริงด้วยค่ะ
มันเป็นคำอธิบายที่จับใจคนได้มากกว่าการบอกว่า เมืองนี้ค่อยๆ เสื่อมลงตามกาลเวลานะครับ
เรื่องเล่ามันมีอารมณ์ร่วมมากกว่าเยอะเลย แล้วที่น่าสนใจคือเรื่องเล่ามันก็ไม่ได้ลอยๆนะคะ มันยังผูกอยู่กับสถานที่จริงด้วย
แน่นอนครับ ชื่อตัวละครในตำนานอย่างเจ้าฟ้าระงึม ก็ยังถูกใช้เรียกชื่อสถานที่ในปัจจุบันเลยนะ อย่างเช่น ดงป่าฟ้าระงึม
อ๋อ
เป็นการเอาเรื่องเล่าไปปักหมุดไว้กับพื้นที่จริง ให้คนเชื่อและจดจำได้ง่ายขึ้น หรือประเด็นที่ว่าในตำนานบอกว่าทุกอย่างถูกทำลายหมด ยกเว้นพระธาตุยาคู
ใช่ค่ะ มีแค่อย่างเดียวที่รอด
มันอาจจะสะท้อนความจริงที่ว่าเจดีย์องค์นี้เป็นศูนย์กลางความศักดิ์สิทธิ์ของผู้คนมาตลอดทุกยุคทุกสมัย จนในความทรงจำของผู้คน มันคือสิ่งเดียวที่ไม่มีวันถูกทำลายได้นั่นเองครับ
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากเลยค่ะวันนี้ จากเรื่องเล่าโศกนาฏกรรมความรักที่เข้มข้น เราได้ดำดิ่งลงไปใต้ดิน เพื่อดูหลักฐานจริง ๆ ที่เผยให้เห็นประวัติศาสตร์กว่า สองพัน ปีของอารยธรรมที่ซับซ้อนและมีชีวิตชีวามาตลอด มันทำให้เห็นเลยนะคะว่า สถานที่แห่งหนึ่งสามารถมีเรื่องเล่าได้สองชุด ชุดหนึ่งคือตำนานที่ทรงพลังในความทรงจำกับอีกชุดคือประวัติศาสตร์ที่ค่อยๆ เผยตัวออกมาจากหลักฐาน ซึ่งทั้งสองเรื่องก็บอกเล่าความจริงในมุมที่ต่างกันไป
แล้วมันก็ทิ้งประเด็นที่น่าคิดไว้ให้เราเหมือนกันนะครับ
ยังไงคะ
ลองนึกดูดีๆนะครับ ใบเสมาหินทรายที่เราเจอเป็นร้อยๆ แผ่นที่เมืองฟ้าแดดสงยาง นั่นก็คือการเล่าเรื่องรูปแบบหนึ่ง คือการสลักเรื่องราวทางศาสนาที่สำคัญลงบนหิน เพื่อให้มันคงอยู่ไปนับพันปี ในขณะที่ตำนานรักรบที่เราฟังกัน นั่นก็คือการเล่าเรื่องอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ใช้คำพูดส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ทั้งสองอย่างคือการเล่าเรื่องเหมือนกัน แค่ใช้วิธีการคนละแบบ
ใช่ครับ แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่า วัฒนธรรมหนึ่งหนึ่งเขาเลือกที่จะสลักเรื่องแบบไหนลงบนหินที่คงทนถาวร และเลือกที่จะเก็บเรื่องแบบไหนไว้ในความทรงจำและคำบอกเล่าที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
อืม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเรื่องราวจากหินกับเรื่องราวจากคน ดูเหมือนจะเล่าประวัติศาสตร์ของที่เดียวกัน แต่กลับให้ภาพคนละมุมอย่างสิ้นเชิงล่ะคะ อะไรคือความจริงที่ถูกบันทึก และอะไรคือความจริงที่จดจำ
สำหรับวันนี้เวลาของ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ